วันนี้ทริปสามจังหวัดนะจ๊ะเจอกันเราเริ่มกันที่อุดรธานีเดี๋ยวเราจะไปไหนมา
การไปไหว้พระ
การไปไว้พระนาน
เดี๋ยวแป๊บนึงมึงไม่น่าบอกใคร มึงก็ไม่น่า
เทพเจ้าทุกองค์ต้องเห็นเราที่สุด
กูชอบไปมาแล้วสองเขาขึ้นอย่างนี้ค่ะ อ่า ลงก็คืออย่างนี้
หนูอยู่ไหนแล้ววะพี่สั่งซาลาเปาไปตั้งเจ็ดลูกอะ โอ๊ย กระเทยเก้าคนมีห้องน้ำห้องเดียวโอ้ยเยี่ยวจะแตก
เขาเรียกไงทำตัวให้บริสุทธิ์อันนี้คือแล้วแต่ความเชื่อเนาะแต่ของเจนนี่คือเป็นความเชื่อบอดี้สแลมใช่
ชีวิตแค่เดินทาง
ใช่เหรอไม่ใช่
ใช่ปะวะ
ไม่รู้
ล็อกล็อก
สวัสดีค่ะทุกคน อยากจะพูดว่าสวยมาก แต่เห็นหน้าแล้ว โอ้ยวันนี้กระเทยมีทีมงานบุญนะคะ เช้าขนาดไหน กระเทยก็ต้องสู้ค่ะ เพื่อบุญที่ยิ่งใหญ่
การไปไหว้พระ
การไปไว้พระนาน ต้องชุดเบอร์นี้เลย
ไม่นี่นี่นี่เป็นชุดขึ้นเครื่องค่ะ
อันนี้ชุดอ๋อชุดขึ้น
โอ้โห
ไม่น่าจะได้ขึ้นเครื่องน่าจะขึ้นอย่างอื่น
กู เดี๋ยวแป๊บนึงมึงไม่น่าบอกใคร มึงก็ไม่น่า การไปไหว้พระ
เทพเจ้าทุกองค์ต้องเห็นเราที่สุด
กูชอบมาก
พระพระต้องทัก เรื่องน้องสาวคนสวยวันนี้ น้องสาวคนสวยมันเกิดอะไรขึ้นน้อง
อุ๊ยอะไรล่ะคะ
กระเป๋ากินตูดเหรอ
อุ๊ยอุ๊ยขอโทษค่ะไม่รู้จริงๆเลยไม่รู้มาก่อนเตรียมมานะคะคือกระเป๋าไม่ได้กินตูดแต่เราเหน็บไปเองเพราะว่า อี เอฟ มันแต่งตัวโป๊ เราจะยอมได้หรอ
เออเหรอสู้เหรอ
ใช่อ่ะคือเหน็บเองจ้า
เธอเธอเราอายเพื่อนอะ
เราไปแก่ไหนอ่ะ
เอ้ย
เราไปแก่ไหนอ่ะ
พี่ครับ พี่พี่
อะไร
กางเกงกางเกงมันกินตูดพี่
อุ้ยทำไมไม่มีใครบอกเลย ว้ายทำไมไม่มีคนบอกเลย
พี่กางเกงพี่พี่กางเกงกางเกงมันกินตูดพี่ พี่กางเกง
ถึงคนแรกเลยเหรอ
แต่เธอมาสายจ้ะเพราะว่าเธอเหี้ยจ้ะ
อืมมึงรีบมาทำไมอะกูไม่ได้ไปหรอ
พี่เขาทุกคนมาตรงเวลาค่ะ
ถึงตีสี่ครึ่งค่ะ
ฉันอยากกลับ ฉันอยากกลับบ้านแล้ว
อยากกลับบ้านเลยเหรอ
อยากกลับบ้านแล้วแต่พอดีแต่งตัวสวยมาก็เลยเออไปต่อดีกว่า
โอเค
ไม่แม่แม่แม่บอกว่าให้วันนี้เป็นไปได้ให้งดทานเนื้อสัตว์ใช่ไหมปิงปอง
แต่ว่าเมื่อวานนี้เรากินเนื้อย่างกันจ้ะ
เมื่อเมื่อวันนี้ก็คือเหมือนกินเผื่อสามวันไปแล้วว่านี่กินเยอะอ่ะไม่ใช่เพราะอยากกินด้วยอีฝนปิ้งอยู่นั่นแหละปิ้งไปกับฝนนะจำไว้นะสั่งเท่าไหร่ฝนบังคับกินให้หมด
กินเพื่อควรจะดีเถอะ
เออ
รู้เลยว่าลูกของฝนคือ หุ่นอย่างนี้
แล้วลูกก็คือรำคาญแม่ลูกก็คือนั่งอยู่เงี้ย
จับปากอ่ะ
แต่กูชอบมากกว่านี้ทริปที่มีเขาเรียกว่าหัวหน้าทริปเหมือนมีคนคนในห้องอ่ะวันแรกเจอกันแล้วบอกว่าฉันเป็นหัวหน้าห้องให้เอง
เออ
แล้วค่อยๆออกไลน์ว่ามึงไม่ควรเป็นหัวหน้าห้องค่ะคือ อี เอฟ หนึ่งแต่งตัวแปลกๆสองสติสตางค์แปลกๆ
เขาบอกว่าเธอแปลกๆแต่งตัวแปลกๆสติแปลก
ฉันไม่แปลกฉันคิดของฉันมาแล้วฉันก็มีชุดขึ้นเครื่องชุดทำวัดที่หนึ่งวัดที่สองวัดที่สามคือว่าทุกวันก็จะเปลี่ยนชุดหมด
ๆเออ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  <laughs> อะไรนะหยิบอะไร
หยิบไปผิดเหรอ
เจ้าของเขาหยิบไปแล้ว
ทริปได้บุญก็คือเป็นได้ของคนอื่นแล้วหนึ่ง วันนี้ทริปสามจังหวัดนะจ๊ะเจอกันเราเริ่มกันที่อุดรธานีเดี๋ยวเราจะไปไหนมา
สุดท้ายได้รถแล้วก็คือกลับไปนอนที่โรงแรมเพราะว่าง่วง
ก็นอนไปเลยนอนแนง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 เหรอฮะ
รอละกันว่ารถทั้งหมดจะมีกี่คันคุณโก้รถกี่คัน
กูไม่รู้เลยเลย
ค่ะ
กูเพิ่งรู้ด้วยว่ามาถึงอ่ะ ให้กินมัง
กูบอกว่าอีโก้กินมังอีโก้บอกได้แต่อีโก้เดินไปซื้อน้ำเปล่าแซนด์วิชทูน่าอีดอกเห็นเป็นครับขนมปังอยู่ข้างนอกแต่อีโก้ข้างในเป็นทูน่าค่ะก็บอกว่าอีโก้มึงไปเปลี่ยนเป็นครัวซองโก้บอกว่า แม่อัลมอนด์มัน เนื้อสัตว์ปะอีสัตว์สัตว์มันเอาปากก้าอีดอกอีโก้บอกมาม่าหมูสับกินได้ปะ
กินแต่เส้นกินแต่เส้น
แต่เออกินแต่เส้นกับผงอีดอกก็คือผงอะก็คือมีเนื้อหมูผสมอยู่ค่ะ
แต่ว่าเอฟมีชุดสองแล้ว
เฮ้ย แป๊บนึงนะ แปลกๆละ
จะไปทำบุญไง
อ๋อดี
เราก็ต้องแต่ง
เรามีหนังตะลุงไปแล้วเดี๋ยวเรามีระเบียบวาทศิลป์ค่ะแม่ค่ะ
ร้อยสองร้อยร้อย
มึงเคยดู
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะ
คุณพี่
ตอนย้อน
สรุปเรามีรถกี่คัน
สองคันรถพี่แอนกับพี่ปองคันหนึ่งแล้วเราเจ็ดที่นั่งคนคันหนึ่ง
อ่า
เอฟฟี่ทำไร
อ่ะเอาชุดที่สามเอาอันนี้ไปไว้
เก็บ
เตรียมชุดสามเหรอ
ชุดสามเอ็มกำลังซื้อชุดสามอยู่
อ๋อแล้วที่บ่นเรื่องจะไปนู่นไปเนี่ยก็คือตัวเองจะได้หาชุดถูกใช่ไหม
ใช่เพราะว่าคิดมาแล้ว
ไม่ไม่แล้วรีบขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เย็นแล้วไง
อ๋อ
กดพัดลมนี้คือแอร์หลังเหรอแอร์หลังซ้ายเลี้ยวขวา ขวาแล้วมึงบอกเปิด map มึงบอกมึงเปิด map แต่มึงไม่พูดเดี๋ยวมึงกันยังไงอยากจะรู้อยู่คนเดียวเหรอ
ไม่เราเราเปิดแอร์
แต่เมื่อกี้มันยังไม่เปิดไง
แต่ตอนนี้เย็นเวอร์นะ
แล้วเปล่าเลยเย็นแล้วเหรอ
ตอนนี้ ตอนนี้หนาวมากกูพูดเลย
เป็นคันนิ้งละค่ะ
เก่งสุดๆเลย
ยอมรับก่อน
อ๋อหล่อนฉลาดสุด
โอ๊ยไม่ต้องฟังแล้วจะปวดหัว
ถ้ามันมา ยังไม่ได้เปิดเลย
เก่งสุดๆเลย
จะถึงวัดไหมอ่ะ จะถึงไหมอ่ะกลัวแล้วอ่ะ
แค่อะไร
กูกับอีโมหันมาแปลก
แปลกๆไม่แล้วมีการพูดนะเสียงก็เปิดแล้วบลูทูธก็ต่อแล้วเรียกชื่อมันก็ขึ้นว่าเป็นชื่อรถแล้ว
ไม่ แล้ว ถึงวัดแล้วอ่ะ
เออ
โอ๊ยไม่ติดโอ๊ยไม่ฟังเลยอีดอก
เออ
สักพัก กดจิ้มจิ้มจิ้มเสียงมาอีก
เห็นไหมล่ะ
ไม่ แล้วอีโก้ไปกดตรงไหนนี่กดตรงนี้
ฉันดูเวลา แผนเคลื่อน
ไม่กลัวไม่ได้เปลี่ยนชุด กลัวเปลี่ยนชุดไม่ทันเดี๋ยวแบบไม่มีเวลาเปลี่ยนชุดเดี๋ยวโดนด่าไงว่าแบบเร็วรีบรีบรีบเดี๋ยวไม่ได้เปลี่ยนชุด
ก็ไม่นัดกันดีๆ
มันไม่มีตีน
ก็ทีมทำบุญก็นึกว่าจะเออ get การ get feel
อ่า
กูก็มาเป็นกาสานาคาแล้วยังไงให้เข้ากับบ้านเมือง
<laughs> เออ
ไม่รู้มึงไปถามกรม เวลาและทรัพย์สินอะไรเอาอีดอก
ทำไมถามเวลาอยู่นั่นแหละ
ไม่ใช่ค่ะโชตลอรี่ผู้ชายที่เป็น close friend แล้วก็ถามว่ากี่โมงแล้วไม่ได้เกี่ยวค่ะ
เออ อ๋อ
น่ากินเนาะ
โอ้น่ากินจริง
โอ้ ดีไหม
หลายคนแล้ว
ดีเนาะ
ตั้งแต่ขับรถมานี่หลายคนแล้ว
เนาะ
ติดไฟแดงอยู่เนี่ยก็โลด
นี่เห็นไหมดอกเรามัวแต่บลูทูธอยู่นั่นน่ะ เมื่อกี้บอกว่ากูขึ้นมาห้าร้อยภูเขาแล้ว
ห้าร้อย
ห้าร้อยภูเขา
อ่าไหนลองนับหน่อย
อันนี้ที่สุราบายา
อ่า
โมโม
อ่า
ไปมาแล้วสองเขา
อ่า
ขึ้นอย่างงี้ค่ะ
อ่า
อ่าลงก็คืออย่างงี้
เมื่อกี้ไอ้ผลจะเล่าอีโก้ถามว่ามึงเคยขึ้นมาแล้วเหรอกูอ่ะนึกภาพออกสุราบายากับที่นี่อ่ะ
ไม่รู้ยังไม่เคยเดินที่นี่ไง
อ๋อแต่กูนึกภาพออก
แต่นึกภาพออก
แล้วเดินเขาใส่รองเท้าอะไร
สูงดิรออะไรอะโก้
บู เมืองวันนี้แค่วัดปากปลายอ่ะอีดอกกูไม่อยากจะคิดว่าไหว้ปู่อือเรือ อี เอฟ จะชุดไหนอีดอก
นี่ไงไปกินข้าวเช้าเมื่อกี้ขณะที่เจนนี่นั่งทางนี้ปิงปองนั่งตรงนี้คุณแม่เจ้าของร้านเดินปรีเข้ามาเย็บแล้วบอกว่าชอบมากขอถ่ายรูปได้ไหมคะ กูงงมากสรุปใครเป็นดารา
ก็ราศีมันจับมันเนาะ
เออ
งงสุดไปเลยดอก
เออ
มึงคู่แข่งมึงคนเดียวคือใครรู้ไหม
ใคร
แม่ตอกแตกค่ะ ถึงที่แรกแล้วนะคะนั่นก็คืออาสมปู่ฤาษีเกศแก้วนะคะตอนนี้กระเทยเราทุกคนก็กำลังตะเตรียมของนะคะ
วันนี้นะคะเรามากราบปู่ฤาษีเกศแก้วค่ะเราเลยต้องเอานำขันแก้วนะคะมาถวายปู่ด้วยพร้อมด้วยสังฆทานแล้วก็ผ้าไตรค่ะ
ค่ะ นี่
เรานำขันเอออันนี้เขาเรียกว่าขันหมากเบงเป็น
ขันหมากแดง
ใช่เป็นแบบบายสีแบบทางอีสานเราจะไปไหว้ปู่
อ่า
มุจลินกันค่ะไหว้พระธาตุ
อ่า อุ้ยตอนนี้เราเราจะมาไหว้พระธาตุกลางน้ำอะไรอะไรหรอ
พระธาตุกลางน้ำไง
ไปเดี๋ยวไปไหว้พระธาตุกลางน้ำกัน
ไปค่ะ
สองคนได้สวยมาก ทัวร์จีน
อย่าตามพี่เลย มีใครมี power bank บ้างคะฝนไม่มีหรอ
มีแต่ว่า
เฮ้ย
ได้เหรอ
แต่ว่าอะไร
เฮ้ย อีปอมบอกเหมือนไอ้นี่เหมือนอะไร
เหมือนคนแบบเอาของเซเว่นไปส่งพนักงานเซเว่นหนูอยู่ไหนแล้วอ่ะพี่สั่งซาลาเปาไปตั้งเจ็ดลูกอ่ะ โอ๊ย อุ้ยไม่ใช่มิสอินเดียนี่
หมุนตัวสิ
มิสอินเดีย มิสอินเดียเก้าคนมีห้องน้ำกี่ห้อง
แต่เมื่อกี้เนซื้อนมมาฝากนะแต่ว่าเราอยากซื้อนะ
อยากซื้อห้องน้ำอยากซื้อห้องน้ำกันเลยเก้าคนมีห้องน้ำห้องเดียวโอ้ยเยี่ยจะแตก
ก็คือตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วมึงพังตัวเป็นอะไรเอ่ยอ่ะ
ฮะ
มึงพังตัวเป็นอะไรข้างหน้ามึงเป็นอย่างนี้ใช่ปะอ่ะดูข้างหลังหน่อยข้างหลัง มึงเหมือนแบบทรงผมเหมือนแสวงบุญนะข้างหลังมึงสูงหัวคนหัวสูงคือมึงค่ะ
เพราะเมื่อวานคืองดทานเนื้อสัตว์หนึ่งวันเขาเรียกไงทำตัวให้บริสุทธิ์อันนี้คือแล้วแต่ความเชื่อเนาะเราต้องสุภาพนะคะทั้งกายและใจไม่งดคำหยาบทุกอย่างเลยนะคะน้องไกด์ชื่ออะไรคะ
ชื่อยุ้ย
น้องยุ้ยเหรออายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบเจ็ดค่ะ
แล้วเราคือเป็นไกด์ทุกวันเลยเหรอ
ค่ะ
จริงปะเนี่ย อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ขึ้นมาเมื่อกี้ไม่ใช่นะจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุด A จ้ะ มีสิบสองจุดตั้งแต่ A ถึง L อยู่ที่จุด D แล้วนะคะตอนนี้ สองร้อยเมตรแล้วจ้า สามร้อยขั้นไป
ลงท่านตัวขายลงท่านตัว ครับผมพูดสกลนครขุนครับพระยาดงครับ
แป๊บนึงนะเมื่อกี้เจอแก๊งแม่แม่ก็คือหอบหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าพอแม่เจอกระเทยปุ๊บเป็นไงคะ โซ่พลังเยอะไหมคะ โซ่ใกล้จะถึงแล้วตอนนี้น่าจะเกือบ หนึ่งพัน แล้วมั้ง ใช่ไหมนี่ เริ่ม เห็นความสูงต่างๆจุด K มีพระนอนนะจ๊ะ ซึ่งจะเลี้ยวไปอีกทางไกลไหมคะพี่มาไปโอเคขอบคุณค่ะตรงนี้คือจุดพระนอนนะคะที่ หลายคนจะไม่ค่อยได้เดินเข้ามานะคะ
พี่เจนพี่เจนลองดูดีว่าว่าพระนอนอ่ะคือตั้งในทำเลที่แบบ ถ้าได้นอนแบบนี้คือ location คือสบายใจนะ อ่ะหันมาดูดิ location แบบขุนเขาอ่ะ
อยู่จุด L แล้วจ้าเดี๋ยวรอลงไปในถ้ำนาคาซึ่งต้องรับบัตรคิวแล้วก็มีข้อปฏิบัติทุกอย่างบอกนะคะมีเจ้าหน้าที่บอกอย่างดี
มาดูสิบหกข้อก่อนลงถ้ำนะคะก็คือหนึ่งห้ามดื่มน้ำในถ้ำห้ามกินขนมในถ้ำนะคะห้ามส่งเสียงดังนะคะห้ามหยิบจับสิ่งของใดๆที่ในถ้ำขึ้นมาข้างบนนะคะแล้วก็ห้ามเสียงดังค่ะห้ามสัมผัสด้วยนะคะ โอเคค่ะ
กำลังจะลงไป ถ้ำนาคาซึ่งถ้ำนาคาข้างในตรงนี้มีหัวใจและลำตัว จุดที่อยู่บนสุดแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปแล้วก็จะมีเสียงด้วย ถึงจุด ไฮไลท์ตามม้าแล้ว ก็คือเสียงที่หนึ่งใช่ไหมน้องยุ้ยเสียงที่หนึ่งจุดนี้ก็คืออยากได้อะไร ตั้งใจแล้วก็ขอหนึ่งเรื่องเน้นๆ เธอคือ คือยังไงเราก็ไปห่วงตอนขึ้นว่ามันจะเหนื่อยมันจะเมื่อยแต่คือไม่ขนาดนั้นเลยแต่แต่ขาลงก็คือตึ้ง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 ข้อเข่าตอนนี้ก็คือ เราต้องมีตัวช่วยจ้ะบรรยากาศตอนนี้นะจ๊ะเป็นเวลาที่มีทั้งคนขึ้นและคนลงนี่เธอซึ่งแม่ป้านาอาปู่ย่าตายายมากันคับคั่งเลยเธอ โอเค อ่ะเป็นไง วันขึ้น
สุด
ขาสั่น
ต้องมาจ้ะ นาคาคิวบอยคือได้
แต่ว่า
นาคาคิวบอยคือที่สุด
แต่ว่าใคร
ไม่ไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะนาคาคิวบอยต้องไปดูในรายการปิงปองนะจ๊ะถ้ำนาคาคิวบอยนะจ๊ะไปรอดูนะจ๊ะเอ้ยถ้าเราล็อกๆวันนี้นะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะแล้วมาเจอกันเนาะโอเคทริปบุญแบบนี้เดี๋ยวมีอีกนะจ๊ะซึ่งเราจะไปไหนเดี๋ยวรอดูจ้าไปแล้วจ้าหวัสดีค่ะ มาเรียกบุโกะบุโกะแม่แล้วตอนนี้พี่บุโกะตัวครอบแล้ว
บุโกะอยู่อเมริกาค่ะ
บุโกะที่ไหนแม่ บุโกะจุ๋มจิ๋ม
ไม่เรื่องเล่นไม่ใช่เรื่องเล่นที่เขาว่ากันมันเรื่องจริง
ล็อกล็อก